โดโดแปรยอดครับ อาร์ตยังวางเท้าได้ครับ ยืนเหยียบครับติดเกี่ยวครับ อ้าว โอ้โห ตรงนี้เตะดีครับ
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ อาร์ตรามินทาเสิร์ฟไล่ซ้าย โดโดเสิร์ฟศูนย์ต่อศูนย์ มินทาเสิร์ฟ ศูนย์ต่อศูนย์ ตรงเปิดขวาได้ครับ โดโดแปรยอดครับ อาร์ตยังวางเท้าได้ครับ เสิร์ฟดีครับ สองต่อศูนย์ ศูนย์ต่อสอง พลิกเน็ตครับลูกนี้เจ้าอาร์ตแตกครับ หนึ่งต่อสอง สองต่อหนึ่ง ยืนเหยียบครับติดเกี่ยวครับ อ้าว โอ้โห ลูกออกไปนิดเดียวครับ หนึ่งต่อสี่ อาร์ตเปิดหลังเท้าได้ครับ สี่ต่อหนึ่งครับ ขึ้นนำอยู่ที่ห้าต่อหนึ่ง ตรงรับสบายครับ เจ้าบางขึ้นนำอยู่ที่หกต่อหนึ่งครับ โอ้โห โดโดหลงทางครับ
แม่นอยู่บ่
<laughs> แมนโดโดวะนี่ โดโดตัวปลอมวะนี่ ของก๊อปวะนี่ เจ็ดต่อหนึ่ง ลูกนี้เตะดีครับ หนึ่งต่อเจ็ด เจ็ดต่อหนึ่ง หนึ่งต่อเจ็ดครับ โดโดเสิร์ฟ เจ็ดต่อหนึ่ง เสิร์ฟตัดขวาครับโดโดยังทันครับ หนึ่งต่อเจ็ด เจ็ดต่อหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ
โตเกียวน้องยอด ปล่อยต้นไปดิ
โอ้โห เก้าต่อหนึ่งครับ
เสิร์ฟแปรโต้กระแตก เฮ้ยน้อง
ศูนย์ต่อหนึ่ง ว้า เสิร์ฟดีมากครับ ลูกเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง
เหรียญทองมหาลัยมึงอย่ามาอะไร
หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับ เอ้า โอ้โหโดโดหลงทางครับ
ไอ้โต้งยังไม่ได้แชมป์กีฬาสี ไอ้โต้งไม่ ขาอ่อนวะ
ขาอ่อนวะ